ยินดีต้อนรับกลับสู่ทวายช่องที่เล่าเรื่องรถแบบตรงไปตรงมา ไม่อ้อมไม่เวอร์ และวันนี้หยุดเลื่อนก่อน เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยิน อาจทำให้คุณมองรถครอบครัวราคาประหยัดต่างไปตลอดกาลสามวินาที ตั้งใจฟังให้ดี Toyota Sparky กลับมาแล้วประตูสไลด์ไฟฟ้าเครื่องดีเซล และราคาที่ทำให้ทั้งตลาดต้องสะดุ้งใช่คุณฟังไม่ผิด Toyota Sparky ชื่อที่หลายคนคิดว่าหายไปจากโลกนี้แล้ว จู่ๆก็กลับมาเป็นกระแสร้อนแรง และตอนนี้คนทั้งวงการกำลังถามคำถามเดียวกัน Toyota ทำแบบนี้ได้ยังไงในยุคที่รถทุกคันแพงขึ้น ก่อนที่คุณจะกดข้าม ลองตอบตัวเองตรงๆ ถ้า Toyota เปิดตัวรถครอบครัวขนาดเล็ก มีประตูสไลด์ไฟฟ้าเครื่องดีเซล และราคาเริ่มต้นราว หนึ่งจุดแปด ล้านเยนคุณยังจะสนใจรถคู่แข่งอยู่ไหม นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญมาก ตอนนี้ข้อมูลหลุดและการพูดคุย จากแหล่งวงในชี้ชัดว่า Sparky จะไม่กลับมาแบบรถราคาถูกธรรมดา แต่จะกลับมาในฐานะรถมินิ เอ็ม พี วี สำหรับชีวิตจริงใช้งานในเมืองง่ายรองรับครอบครัว และเข้าใจปัญหาของคนใช้รถทุกวันอย่างแท้จริง เริ่มจากจุดที่ทุกคนพูดถึงมากที่สุด ประตูสไลด์ไฟฟ้าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่อง เล็กใครเคยจอดรถในที่แคบใครมี กูใครต้องถือของเต็มมือจะรู้ทันทีว่า นี่คือฟีเจอร์ที่เปลี่ยนชีวิตโตโยต้าไม่ได้ใส่ มาเพื่อความหรูแต่ใส่ มาเพราะมันจำเป็นต่อมาคือหัวใจของรถเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดห้า ลิตร ในยุคที่หลายคนสับสนระหว่างไฮบริดกับไฟฟ้าโตโยต้าเลือกดีเซล เพราะแรงบิดประหยัดและทนนี่ไม่ใช่รถโชว์แต่มันคือรถที่ออกแบบมาให้ใช้จริงทุกวันขับในเมืองก็ได้ออกต่างจังหวัดก็สบายตรงนี้อยากให้คุณร่วมคุยด้วยคอมเมนต์หน่อย ถ้าเป็นปีต่อๆไปคุณยังเลือกดีเซลไหม ถ้ามันประหยัดและดูแลง่ายพิมพ์ ยังเลือก หรือไม่เลือกแล้ว มาเลยเรื่องดีไซน์ Sparky ไม่พยายามทำตัวแรงหรือสปอร์ตเกินจำเป็นมันมาในทรงกล่องที่ใช้งานได้จริง หลังคาสูง นั่งสบายพื้นที่ภายในกว้าง และหน้าตาที่ดูสุภาพแต่มั่นใจนี่คือดีไซน์ ที่ไม่ตกยุคง่าย และเหมาะกับทุกวัยภายในรถจากข้อมูลที่หลุดออกมาบอกชัดว่าโตโยต้าเน้นความใช้งานจริงแดชบอร์ดกว้างหน้าจอที่ดูง่ายปุ่มควบคุมไม่ซับซ้อนที่นั่งออกแบบมาให้เดินทางไกลได้สบาย รถคันนี้ไม่ได้พยายามเอาใจสายหรูแต่มันเอาใจคนที่ใช้รถทุกวันและแล้ว ก็มาถึงจุดที่ทำให้ทุกคนช็อกราคาคาดการณ์เริ่มต้นราว หนึ่งจุดแปด ล้านเยนลองคิดดูดีๆคุณได้อะไรบ้างประตูสไลด์ไฟฟ้าเครื่องดีเซลพื้นที่ครอบครัวและแบรนด์โตโยต้าในราคาที่รถหลายรุ่น ต้องตัดออปชั่นออกไปนี่ไม่ใช่แค่การแข่งขัน แต่มันคือการเขย่าตลาดคนซื้อรถไม่ได้มองแค่แรงหรือจอใหญ่ พวกเขามองความคุ้มความทน และราคาขายต่อ และโตโยต้ามีครบทุกอย่างลองนึกภาพคุณเดินเข้าโชว์รูมด้านหนึ่งคือรถคอมแพคธรรมดาประตูมือเครื่องเบนซินอีกด้านคือ Toyota Sparky ประตูสไลด์ไฟฟ้าเครื่องดีเซลพื้นที่เยอะราคาใกล้กันคุณจะเลือกอะไร นั่นแหละคือเหตุผลที่ Sparky กลายเป็นกระแสไม่ใช่เพราะมันหวือหวาแต่เพราะมันมีเหตุผลและไอ นอกช่วงเวลาที่เงินทุกบาทมีค่ารถที่มีเหตุผลคือรถที่ขายได้ดีที่สุด โตโยต้าไม่ได้คืนชีพ Sparky แบบสุ่มตลาดโลกกำลังเปลี่ยน เอส ยู วี แพงขึ้นรถไฟฟ้ายังไม่พร้อมสำหรับทุกคนคนเริ่มมองหารถที่เรียบง่ายทน และคุ้มค่าอีกครั้ง Sparky เข้ามาเติมช่องว่างนี้ได้พอดีถ้าเปิดตัวจริง Sparky มีโอกาสครองใจครอบครัวคนขับรถรับจ้างและเจ้าของธุรกิจเล็กค่าใช้จ่ายต่ำใช้งานง่ายและเชื่อถือได้นี่คือสูตรสำเร็จที่โตโยต้าเคยใช้มาแล้ว ถามตรงๆคุณจะไว้ใจรถใหม่ ที่ยังพิสูจน์ไม่ได้หรือโตโยต้าดีเซลที่ชื่อคุ้นเคยคำตอบมันชัดเจนอยู่แหละ ว่าบางคนบอกว่านี่ดีเกินจริงแต่ประวัติศาสตร์สอนเราว่าโตโยต้าเคยทำแบบนี้มาแล้ว หลายครั้งรถเรียบง่ายราคาแรง และขายถล่มตลาดลองนึกภาพ Sparky กลับมาวิ่งบนถนนอีกครั้งประตูสไลด์เปิดเงียบเครื่องดีเซล ดึงสบาย และคุณรู้ว่าคุณไม่ได้จ่ายแพงเกิน นั่นคือความรู้สึกที่ทำให้คนตัดสินใจซื้อถ้าเรื่องนี้ทำให้คุณสนใจอย่าเพิ่งไปไหน เพราะข้อมูลยืนยันอย่างเป็นทางการกำลังจะมาและวันที่โตโยต้าเปิดเผยสเปคจริงราคาอาจทำให้ทั้งตลาดต้องนิ่งคอมเมนต์มาบอกหน่อย คุณจะซื้อ Toyota Sparky รุ่นใหม่ไหม ถ้าราคาและสเปคออกมาตามนี้หอรอ อือคุณคิดว่ายังไงก็เป็นไปไม่ได้ ถ้าคุณชอบการเล่าเรื่องรถแบบไม่ขายฝันกดไลค์กดติดตามออโตไวและเปิดแจ้งเตือน เพราะเราจะไม่ปล่อยให้คุณพลาดเรื่องสำคัญนี่คือออโตไวแล้ว เจอกันในคลิปต่อไป